สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง Need to Know นะครับ วันนี้นะครับใครก็ตามที่เป็นสายดองใบสั่ง ไม่จ่ายค่าปรับ ต้องตั้งใจดูคลิปนี้ดีๆครับ เพราะว่าเขาเริ่มเอาจริงแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา หากคุณไม่จ่ายใบสั่งค้างชำระนะครับ คุณจะไม่ได้รับป้ายภาษีมาใช้ครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกรมขนส่งทางบก ออกมาตรการเข้ม กรณีผู้ขับขี่ที่มีใบสั่งจราจรค้างจ่าย ที่กระทำความผิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป เมื่อไปต่อภาษีรถประจำปี ทางกรมการขนส่งทางบก จะไม่ออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปี หรือป้ายภาษีตัวจริงให้นะครับ จะให้เพียงหลักฐานชั่วคราว โดยใช้แทนได้แค่ สามสิบ วันเท่านั้น ยกเว้นจะจ่ายค่าปรับตามใบสั่งจราจรที่ค้างอยู่ทั้งหมด จึงจะได้รับป้ายภาษีตัวจริง ทั้งนี้ผู้ขับขี่ที่ไม่มีป้ายภาษี มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท และถูกตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถ หนึ่ง คะแนน ซึ่งคุณผู้ชมนะครับ สามารถตรวจสอบใบสั่งค้างจ่าย และชำระผ่านออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่เว็บไซต์ พี ที เอ็ม ดอท โพลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช อีทิคเก็ต โดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ลงทะเบียนใช้งาน โดยใช้หมายเลขบัตรประชาชน หรือหมายเลขใบขับขี่ หรือหมายเลขทะเบียนรถ และกำหนดรหัสผ่าน ขั้นตอนที่ สอง เข้าสู่ระบบหลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ สาม ค้นหาใบสั่ง โดยระบุวันที่กระทำผิด ขั้นตอนที่ สี่ ระบบจะแสดงใบสั่งที่เคยได้รับ สามารถคลิกดูรายละเอียดของแต่ละใบได้ ถ้ามีรถหลายคัน ระบบจะแสดงใบสั่งตามชื่อผู้ครอบครองรถคนเดียวกันครับ ขั้นตอนที่ ห้า คุณสามารถชำระค่าปรับออนไลน์ได้เลยครับ โดยจ่ายผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next หรือสถานีตำรวจ ธนาคารกรุงไทย ไปรษณีย์ไทย ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย หรือตู้บุญเติมครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจร โทร หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปตรวจสอบใบสั่งค้างจ่าย แล้วชำระซะให้เรียบร้อย แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ ในรายการ Carnatomy ช่วง Need to Know ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ